สวัสดีครับ เจอกันอีกรอบนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปรีวิว กล่องนะครับ กล่องหนังเรื่องเฟื่อนนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ เป็น gift box set นะครับ gift box set นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ วันนี้นี่ครับผม นี่ครับ โอ้กล่องใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเท่าฝ่ามือครับ แต่ก็เกินเลยนะครับ โอ้สวยงามมากครับผม ส่วนด้านหลังนี่เป็นตัวอย่างหนังนะครับ ผมยัง เปิดให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาสงวนลิขสิทธิ์นะครับ เขาห้ามเผยแผ่นะครับ เขาขอความร่วมมือนะครับ เดี๋ยวจะ spoil ให้ดูให้ฟังนะครับ ว้าวนี่ครับผม สวยงามมากครับ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีโลโก้บ้านสิงห์แล้วก็ฮีทฮอยนะครับ ฮีทฮอยฟิล์ม แล้วก็บ้านสิงห์แบรนด์ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งหนึ่งด้านข้างไม่มีอะไรครับ ด้านหลังครับผม ก็มี ตัว L อยู่ครับน่าจะเป็นไซส์ครับ นี่ครับผม เอาละครับ เปิดออกมานะครับ ชวบโอ้โห นี่ ครับผมนี่ ด้านหน้ากล่องนะครับ ชิ้นแรกนะครับเป็น จิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์ นี่ครับผมจิ๊กซอว์ เฟื่อนนะครับ ลุงธนดลและปายปายโอริโอ เห็นครับ สวยงามมากครับ เป็นกระดาษมันนะครับ ก็เป็นจิ๊กซอว์ที่ แกะได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นแผ่นมาเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องไปต่อนะครับ ก็คือเป็นแผ่นนี้เลย แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสติกเกอร์หรือเปล่าครับ อ๋อไม่ใช่สติกเกอร์ครับ มันเป็นกระดาษ โปสการ์ดแบบจิ๊กซอว์ครับ สวยงามครับ มาตรงนี้ ต่อมาครับ นี่ครับ นี่ เป็น กระเป๋าผ้านะครับ กระเป๋าผ้า มีรูปธนดลและก็ ปายปายโอริโอนะครับ สวยงามมากครับ น่ารักมากครับ ต่อไปครับ เป็น นี่ครับ เป็นภาพโปสการ์ดครับ ทั้งหมดมีอยู่ 1ครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมด10รูปนะครับ10แผ่น สวยงามมากครับ แต่ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ เท่านี้ครับ ประมาณ5นิ้วหรือเปล่า เป็นโปสเตอร์การ์ดเล็กๆครับ และต่อมาครับผมต่อไปนะครับ นี่ ก่อนครับ เป็น โมบายนะครับ เหมือนแบบ ของน่ารักน่ารักเป็นผ้านะครับมัดทอนน้อยนะครับ นี่แล้วก็ ปักเขียนเป็น ปักไหมเป็น นุกรักปลายนะครับ นุกรักปลาย นี่สวยงามครับ เอาไว้ห้อยเป็น ที่ระลึก น่ารักน่ารักครับ แล้วก็สุดท้ายครับผม เป็นเสื้อนี่ครับเสื้อ ไซส์ L นะครับ ตอนสั่งมาก็ไม่สามารถเลือกได้นะเข้ามาให้มาแบบนี้เลย เป็นเสื้อไซส์ L ครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับ ว่าจะสวยขนาดไหน นี่ครับผม นี่ เดี๋ยวผมลองยืนนะครับ ได้พอดีแล้ว โอ้เดี๋ยวถ้ามีคอนเชียงใหม่ผมต้องใส่เสื้อนี้ไปแล้วเนี่ย สวยงามมากครับผม เฟื่อนครับผม โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับผม หมดแล้วครับ นี่ GIFT box set น่ารัก เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะ spoil teaser ให้ดูนะให้ฟังนะครับ อาจจะ นำเสียงออกมา ให้รับฟังแต่ไม่สามารถนำภาพมาได้ครับเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ภาพนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ